แก้วก็อยู่กับ สอง นักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องอ้ายคนหล่อลวงค่ะ ขอต้อนรับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและแบงค์ธิติค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สดชื่นสดใสเลยค่ะ ต้องบอกว่ามีการเปิดตัวไปแล้วเมื่อวานนี้กระแส
ครับ
ค่ะ
ตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
โหยดีมากเลยนะครับเพราะว่าคือมันตรงกับสิ่งที่เราคาดหวังไว้อะครับว่าคน
สุดยอด
อืม
ดูเนี่ยเข้าไปแล้วจะมีรอยยิ้มกลับบ้านไปแล้วก็มีความสุขกลับบ้านไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้ว feedback ที่เราได้รับกลับมาก็ตรงกับที่เราคาดหวังไว้ครับ
อืมเป็นไงคะนางเอก
จ้ะ ตาโบเลยค่ะ นั่งนั่งอ่านคอมเมนต์อยู่ทั้งคืนเลยค่ะ
ตาโบ อ๋อ ถึงว่าดูไม่ได้หลับได้นอนเพราะว่าติดตาม feedback
อืม เพราะว่าคอมเมนต์ดีมากปลื้มใจืค่ะนักแสดงผู้กำกับทีมงานทุกคนปลื้มใจค่ะ
อ ม
ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะหนึ่งในอ้ายคนหล่อลวงก็คือโดนลวงแล้วหนึ่งก็คือไม่มานะเดชน์
ใช่ค่ะ
ณเดชน์ไม่มาจ้ะ
มาตึกเขาแทๆทิ้งกันได้ลงค่ะ
ใช้่ แต่งหน้าแต่ตีห้านะคะเนี่ยอืมใช่
มาพอๆกันค่ะ หนูนึกว่ารับปริญญาวันนี้
โถอ่ะ ในฐานะที่เขาไม่มาให้โอกาสและพื้นที่ในการเมาเขาเลยค่ะ เป็นไงคะการร่วมงานกับเขานั้น
บอกเขาไปสิ
หล่อมาก
จริง
ไม่มาก็ยังหล่ออยู่เลยค่ะ
อืม
พี่แบร์เป็นคนหล่อมากหล่อทุกฉากไม่ว่าจะถ่ายซีนตลกอะไรก็ยังหล่อไอ้คนหล่อ
ค่ะ
ใช่
ลวง
อืม
แล้วเล่นดีมาก เล่นดีไม่เท่าไหร่เล่นใหญ่ด้วยค่ะ
เฮ้ย ไม่มีใครไม่มีการเมากันในแง่ลบใดๆเลย คือเหมือนได้รับการจ้างจ้างวานมา
ถ้าเกิดว่าแง่แง่ลบมีเวลาสามชั่วโมงไหมคะรายการ
อืม <laughs> ฉันชอบตรงนี้ก็คือเรื่องราวมีแหละ แต่ว่าก็
มีค่ะ
ใช่
คือเป็นการร่วมงานกันอย่างสนุกสนาน
ใช่
ครับ
ตามสไตล์หล่อๆของเขา แ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ล้วชาวขอนแก่นด้วยกันอย่างเราเป็นยังไงคะ
ก็ดีใจครับที่ที่ที่ได้เป็นคนบ้านเดียวกับเขาครับผมเพราะว่าถ้าเกิดได้ความหล่อของเขามาสักนิดนึงก็คงดีไม่
อื ม
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอยากให้เข้าไปดูมากเพราะว่าขนาดเราเป็นผู้ชายด้วยกันเองอะพี่
อ่าอ่าอ่าโอ้
คือ
ย อย่างนั้นอ่ะอย่างเออ
เราหวั่นไหวเลยเหรอ
เออเนี่ยดูดิ
เออเออ เออ
อุ้ย
เออ
เออ
ให้เวลาภาพนี้หน่อย อ่านยังไงจ๊ะ
คือขนาดเราเป็นผู้ชายด้วยกันเองอะเรายังเข้าไปดูเรารู้สึกว่าแทนพี่แบร์เขาแบบหล่อทุกฉากหล่อทุกซีนอะไรขนาดนั้น
ค่ะ อ๋อทำไมมีเสน่ห์ขนาดนี้ ทำไมน่ารักขนาดนี้
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วเราเขาเล่นแบบที่เราไม่เคยเห็นเขาเล่นที่ไหนมาก่อนด้วยนะคะ
อืม
มันยังไงยังไง
โพะพระเล่นใหญ่ตึงโป๊ะมาก
จริง
ตกใจทีมมันจะล้นออกมาจากเฟรมแล้วค่ะ
อืม เออ ก็คือไม่ห่วงหล่อเลย
ไม่เลย
ใช่
แต่ทำยัง
ค่ะ
ไม่ห่วง
ไงก็หล่ออยู่ดีนั่นแหละ
ครับ
ใช่
นะคะอ่ะพูดถึงเรื่องราวของความไม่ห่วงหล่อห่วงสวย อย่างที่น้องบอกว่าแต่ละคนออกมาเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมาก มันใหญ่ขนาดไหนพอเล่าให้ฟังได้ไหมแต่ละคน
อื้อหือนอกจากลายเล่นลายตกใจลายช็อตอย่างเงี้ยแล้วเนื้อเรื่องมันแบบโพะพะตลกอยู่ตลอดเวลา
อืม
ตัว
อืม
ใช่
ละครเดินทางไปเจอเรื่องราวมากมายวายป่วงตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ
เรื่องก็วุ่นวายแล้ว acting แต่ละคนก็วุ่นวายมาก เพราะว่าทุกคนเล่นคือแบบไม่ยั้งอะค่ะ
อืม
คาแรคเตอร์จัด
เหมือน อืมคนนึงก็
ใส่สุดกันทุกคนเลย
โง่โง่มากขี้โกงมากอีนุ่นก็หล่อมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันวุ่นวายค่ะในแต่ละซีนนึงถ้ามารวมกันก็คือแบบวุ่นวายมาก
<laughs> อ่า
ใช่ครับ
นี่ feedback ดีขนาดนี้เนี่ยทุกคนต้องรอติดตามกันด้วยนะคะ และนอกเหนือจากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเนี่ยน้องใบเฟิร์นยังมีละครอีกหนึ่งเรื่องด้วยกับทางช่องสามนั่นก็คือสร้อยสบันงา ถ่ายทำถึงไหนแล้วคะ
ใช่ค่ะ ก็ได้ประมาณเกือบครึ่งเรื่องแล้วค่ะ
อืม
อืมบทบาทเนี่ยจัดจ้าน
จัดจ้านค่ะ คือเล่นตั้งแต่เป็นแบบ เด็กเด็กนักเรียนเด็กวิ่งตามทุ่งนาจนค่อยๆโตเจอเรื่องราวคุณพ่อเป็นกบฏอะไรอย่างนี้แล้วก็
อืม อืม
ชีวิตก็มีอุปสรรคเยอะแยะจนแบบค่อยๆไปอยู่ในวังมีความทะเยอทะยานอยากมีชีวิตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแก้แค้น
อืม ดราม่าแน่น
ดราม่าแน่นค่ะวิ่งวิ่งก็ร้องไห้วิ่งวิ่งก็ร้องไห้ค่ะ
อืม เออดีอ่ะงั้นฝากให้ติดตามกันหน่อยให้น้องเป็นตัวแทนละกันทั้งภาพยนตร์แล้วก็ละครด้วยค่ะ
ค่ะก็ฝากอ้ายคนหล่อลวงด้วยนะคะวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์แล้วสนุกเฮฮาปาจิงโกะมากๆค่ะเมื่อกี้มองผิดกล้องแล้วก็ฝากสร้อยสะบันงาด้วยนะคะนี่ก็สนุกเหมือนกันค่ะดราม่าเจ้มจนเลยค่ะนี่ก็คิดว่าเร็วๆนี้จะได้ดูค่ะถูกกล้องแล้ว
เออแบงค์อีกหน่อยสิ
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับกับอ้ายคนหล่อลวงครับผมตอนนี้เข้าทุกโรงภาพยนตร์แล้วนะครับสามธันวานี้นะครับผมก็ไปรับความสนุกแล้วก็ความบันเทิงจากพวกเรากันนะครับผม
โอเค
สนุกอ่ะ
ยังไงเดี๋ยวน้องทั้งสองคนนะคะจะอยู่ต่อกับเราในรีวิวบันเทิง Tonight ตีหนึ่งครึ่งคุณผู้ชมตามไปชมกันได้ค่ะส่วนช่วงนี้นะคะไปติดตามเรื่องราวดีๆจากคุณจอห์นสันเลยค่ะหมดเวลาแล้วพวกเราลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
หน้าตาดีหลายคน ไม่ก็มีที่จริงใจเลยสักคน แต่ฉันไม่ใช่อย่างนั้น